กินข้าวอยู่เหรอ อยู่บ้านไม่เบื่อหรือไง โทรมาถามเพื่อความแน่ใจเท่านั้น ว่าคนที่รักที่คอยเชื่อใจกำลังโกหกกัน รู้ไหมมันทำให้ฉัน ใจหาย กับสิ่งที่ฉันได้ยินกับหูที่เธอบอกให้รู้ มันไม่เหมือนที่ฉันได้ดูได้เห็นกับตา ฉันตาฝาดไปใช่ไหม ที่เห็นเธอเดินกับใคร ที่เห็นว่าเธอกำลังนอกใจมีใคร คน ท่าทางจะรักกันมาก ท่าทีฉันดูมีความสุขล้น หากว่าฉันจำผิดคน ทำไมต้องร้อนรนทำไมใช่เธอ